สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับช่องปอยไว Channel นะ วันนี้เขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อรุ่นพี่พาแว้น จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลย โอ้ย วันนี้ก็วันน่าเบื่อ โดดเรียนเอาเลยก็แล้วกัน อยากไปหาสาวคนที่ฉันชอบมากกว่า ไม่อยากเรียนเลย เรียนไปก็ไม่ได้เรื่องหรอก ไปหาสาวดีกว่า คุยบ้านนี้นี่นะ เกือบ กุ้งแห้ง กุ้งแห้งพี่มาแล้วครับ เสียงอะไรอ่ะ เอาพี่ชนมาแล้วเหรอ พอดีว่าวันนี้หนูไม่ค่อยสบายอ่ะ ก็เลยไม่ไปโรงเรียน พี่ไปก่อนเลย ไม่ ไม่ พี่ก็ไปแล้วแหละ แต่ว่าพี่อ่ะโดดเรียน พี่ชนคะมันไม่ดีนะ ช่างมันเถอะ พี่อยากมาหาน้องมากกว่า เออแต่แม่หนูจะให้ไปไหมเนี่ย แอบไปเลยน้อง ก็ได้ค่ะ ไปก็ไป วิพี่นี่ ไป ไปที่บ้านพี่ก่อน เดี๋ยวพี่ไปเอามอเตอร์ไซค์ก่อน ไปกันพร้อม พี่คะ แต่หนูสงสัยว่าพี่จะโดดเรียนทำไม ในเมื่อการเรียนทำให้อนาคตดี เราก็อยู่มหาลัยแล้วนะ ก็จะจบแล้วด้วย โอ้ย พี่ไม่อยากเรียน พี่ขี้เกียจ จะจะจะโอ้ย พูดอะไรก็ไม่อยากเรียน โอ้ย ไม่ต้องพูดมากหรอก ขับขับรถไปเถอะน่า เฮ้ยพี่ โอ้ยพี่จะขับแรงไปทำไมเนี่ย ไม่ดูซ้ายดูขวาเลยเดี๋ยวก็ชนรถเขาหรอก ครับครับครับ พี่เบาๆอย่าขับซิ่ง พี่ชน ระวัง โอ้ย เฮ้ย ดีนะที่ไม่ค่อยเป็นไร รถเขาอะเป็นไร โอ้ย พี่ชนระวังมันจะข้ามทะเลไปแล้วนะน่ะ พี่ชน เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย